สวัสดีครับทุกคน ใกล้สิ้นปีแบบนี้ ใครกำลังมองหากิจกรรมเสริมโชคหรือไอเดียต้อนรับปีใหม่อยู่บ้างครับ วันนี้Mr.Parn จะพาทุกคนไปเปิดโลกกับ 10 ความเชื่อโบราณสุดแปลกจากทั่วโลก ที่รับรองว่าทั้งขลังทั้งฮา บางเรื่องคุณอาจไม่เคยได้ยินแน่นอน เตรียมตัวนะครับ เพราะเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่แปลก แต่ยังสะท้อนวัฒนธรรมและความเชื่อที่น่าสนใจสุดๆ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนจะเริ่มรับชมคลิปวิดีโอ ผมขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และให้กำลังใจ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกับการเริ่มต้นปีใหม่นะครับ 1. ฟิลิปปินส์ เริ่มกันที่ฟิลิปปินส์ครับ ที่นี่ผู้คนเชื่อกันว่ารูปทรงกลมเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เพราะมันคล้ายเหรียญเงิน ในวันปีใหม่ คนจะใส่เสื้อผ้าลายจุด และกินผลไม้ทรงกลม เช่นส้ม องุ่นและแตงโม เชื่อกันว่าจะทำให้โชคดีและรวยตลอดปี ลายจุดนี้ไม่ใช่แค่แฟชั่น แต่เป็นตัวเรียกทรัพย์เลยนะครับ 2. สเปน มาต่อที่สเปน ที่นี่มีความเชื่อว่า ใครที่กินองุ่น 12 ลูกในช่วงเที่ยงคืนของปีใหม่ จะโชคดีไปทั้ง 12 เดือน แต่ต้องกินให้ทันเสียงระฆังดังนะครับ ใครเคยลองบ้าง ระวังติดคอจนโชคดีไม่ทันเลยนะครับ 3. ญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นกันครับ ในคืนปีใหม่ วัดจะตีระฆังทั้งหมด 108 ครั้ง ซึ่งตัวเลขนี้สื่อถึงบาปทั้ง 108 อย่างในศาสนาพุทธ เชื่อว่าการฟังเสียงระฆังจะช่วยล้างบาปและเริ่มต้นใหม่อย่างบริสุทธิ์ใจ ฟังดูขลังใช่ไหมล่ะครับ 4. ประเทศเดนมาร์ก ความเชื่อของเดนมาร์กสนุกมากครับ ตอนเที่ยงคืนคนจะกระโดดลงจากเก้าอี้ เพราะเชื่อว่าการกระโดดแบบนี้จะนำพาโชคดีเข้าสู่ปีใหม่ ใครอยากลองแบบนี้ที่บ้านบ้างครับ ระวังอย่าให้ตกเก้าอี้ก่อนโชคดีนะครับ ฮ่าฮ่า 5. บราซิล บราซิลนี่ชิลมากครับ คนจะใส่ชุดสีขาวล้วนแล้วไปยืนหน้าชายหาดกันตอนเที่ยงคืน กระโดดคลื่น7 ครั้งเพื่อขอพรจากเทพเจ้าแห่งท้องทะเล เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ทั้งสนุกและสงบในเวลาเดียวกัน 6. กรีซ ที่กรีซเขามีธรรมเนียมแปลกๆครับ คือการแขวนหัวหอมไว้ที่หน้าบ้าน เพราะเชื่อกันว่าหัวหอมจะช่วยนำพลังแห่งการเติบโตและโชคดีมาให้ ใครอยากลองเสริมดวงง่ายๆ หัวหอมอาจเป็นคำตอบครับ 7. สกอตแลนด์ ที่สกอตแลนด์พวกเขามีพิธี First Footing คือใครที่มาเยือนบ้านเป็นคนแรกในวันปีใหม่ จะต้องนำของขวัญเช่นขนมปัง หรือถ่านมามอบให้ เพื่อให้เจ้าของบ้านโชคดี ใครไปเยี่ยมบ้านเพื่อนในวันปีใหม่ อย่าลืมติดของไปด้วยนะครับ 8 โคลอมเบีย โคลอมเบีย มีธรรมเนียมที่เหมาะกับสายเที่ยวครับ คนจะเดินถือกระเป๋าเปล่าเดินรอบบ้านในวันปีใหม่ เพราะเชื่อว่าปีหน้านี้จะได้เดินทางไกล ใครอยากมีทริปเดินทางเยอะๆ ลองทำตามดูครับ 9 ไทย ที่ไทยเองก็มีความเชื่อแปลกๆนะครับ อย่างเทศกาลวันสงกรานต์ที่เราสาดน้ำกันในวันปีใหม่ไทย คนไทยเชื่อกันว่าจะช่วยชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป และจะนำความโชคดีมาให้ในวันปีใหม่ เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่ทั้งสนุก และมีความหมายครับ 10 เอสโตเนีย สุดท้ายไปเอสโตเนียครับ คนที่นี่เชื่อกันว่าการกินอาหาร 7 มื้อในวันปีใหม่ จะช่วยให้โชคดีและอุดมสมบูรณ์ไปทั้งปี แต่ต้องระวังเรื่องน้ำหนักด้วยนะครับ ฮ่าฮ่า เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับความเชื่อโบราณของแต่ละประเทศ ทั้งแปลก และน่าสนุกใช่ไหมครับ แล้วคุณล่ะมีธรรมเนียมหรือความเชื่ออะไรที่ทำทุกปีใหม่ไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mr.Parn ของเราไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับทุกคน